พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่1หัวหน้าคณะเดินทางพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 11 ท่าน ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อสร้างการรับรู้ในบทบาทหน้าที่และอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและข้อมูลสภาพปัญหาในพื้นที่เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาการกรองกฎหมายและนำเสนอต่อคณะรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน โดยมีนายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายบัญชาเดชเจริญสิริกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคท้องที่ไทยนายอำเภอท้องถิ่นจังหวัดชลประทานจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ โดยในช่วงแรกได้พบปะกับผู้นำท้องที่และประชาชนทั้ง4อำเภอและประชาชนกว่า200คน โดยได้รับฟังปัญหาเกี่ยวกับที่ดินเรื่องน้ำในการอุปโภคบริโภคและการขุดลอกกำจัดวัชพืชตามแหล่งน้ำลำคลอง จากนั้นเดินทางไปยังอำเภอไผ่สาลีพบปะกับผู้นำชุมชนและประชาชน4อำเภอได้แก่อำเภอไผ่สาลีอำเภอท่าตะโกอำเภอหนองบัวและอำเภอตากฟ้าโดยได้รับฟังปัญหาจากผู้นำชุมชนอาทิปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภครวมไปถึงน้ำในการทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนั้นยังได้หารือถึงแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครสวรรค์ด้วยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในช่องทางต่างๆและหาแนวทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงเข้าด้วยกันเพื่อสร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเกิดความสนใจรวมถึงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานในพื้นที่ขาดแคลนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ขณะที่ส่วนใหญ่ปัญหาที่ประชาชนในพื้นที่นครสวรรค์อยากให้สมาชิกวุฒิสภาช่วยแก้ไขจะเป็นเรื่องน้ำในการเกษตรน้ำท่วมภัยแล้งและแหล่งเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่ในพื้นที่ไม่มีสถานที่กักเก็บน้ำทำให้น้ำไหลผ่านลงพื้นที่ด้านล่างและเมื่อถึงหน้าน้ำน้ำท่วมทุกปีแต่เมื่อถึงหน้าแล้งก็แล้งยาวนานซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาเรื้อรังของชาวนครสวรรค์มาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน